พึบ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 ปึก พึบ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 ปึก เอ๊ะ พึบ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  พึบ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  ปึก ตอนนี้ทำการสแกนเสร็จสิ้นไปแล้วทั้งหมด 156 เล่มค่ะ นาโน เจ้าจงวิเคราะห์ตำราที่สแกนไปวันนี้ทั้งหมด และบันทึกข้อมูลลงในโปรแกรมที รับทราบค่ะ เท่านี้น่าจะเพียงพอแล้วละมั้ง ที่เหลือก็แค่ จงเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะสามารถเรียนรู้วรยุทธ์ของสำนักทั้งหมดรวมถึงเพลงดาบผีเสื้อระบำต้นฉบับ และก้าวสู่ระดับเซียน ถึงแม้ว่าเจ้าจะได้เรียนรู้วรยุทธ์ที่เลิศเลอเพียงใด แต่ก็ห้ามทะนงตนเป็นอันขาด แม้ว่าเจ้าจะมีสติปัญญาดีเลิศเพียงใด แต่การเรียนรู้วรยุทธ์ให้ได้ดี เจ้าจำเป็นจะต้องขัดเกลาและฝึกฝนเคล็ดกับกระบวนท่าเป็นร้อยเป็นพันครั้ง และสิ่งสำคัญก็คือประสบการณ์ กว่าอาจารย์ผู้นี้จะสำเร็จวิชานั้นมาได้ก็ต้องผ่านศึกศัตรูและความเป็นความตายมานับไม่ถ้วน อาจารย์ถึงได้บอกไงว่าที่สำนักพรรคมารเป็นสถานที่ที่ดีต่อการสร้างเสริมประสบการณ์ เพราะมีทั้งคนจากพรรคใหญ่และพวกตระกูลไร้ชื่อ ที่เหลือก็แค่ดูภาพเคลื่อนไหวจากความสามารถของนาโน ถ้าเป็นไปตามที่คิดจริงข้าคงได้สร้างเสริมประสบการณ์ที่หลากหลายกว่านี้แน่ ออกมาได้ทันเวลา ชึบชึบ ไปได้แล้ว โค้งคำนับ ขอรับ จะว่าไปแล้วมีคนมาถามด้วยนะว่าเจ้าจะออกมาเมื่อไหร่ หึ ขอรับ ช่างเถอะ ใครมารอข้ากันเนี่ย เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ หลังจากการสอบระดับที่สองมีการเปิดห้องฝึกส่วนตัวให้ใช้งานแล้ว เพราะฉะนั้นข้าต้องรีบไปรับยอดกระบวนท่าแล้วล่ะนะ ห้องฝึกส่วนตัวสำนักพลักมาร ตอกแตกตอกแตก ฟึบ เอ๊ะ ข้าตามหาเจ้าตั้งนาน เพราะเห็นว่าเจ้าไม่อยู่ที่หอพัก อยู่นี่นี่เอง ศิษย์ลำดับที่ 7 หัวหน้ากลุ่ม 6 ในการสอบระดับที่สองนี่นา เจ้าตามหาข้าทำไม <laughs> น้อย ยังมีหน้าจะมาถามอีกงั้นหรือ คนที่ทำลายขาของสมาชิกในกลุ่มของข้า เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือไงว่าเจ้าเป็นคนทำ ฮะ เฮ้อ คนยิ่งยุ่งยุ่งอยู่ เฮ้อ ความอำมหิตพุ่งพล่านขนาดนี้ แสดงว่าต้องการจะปะทะกับเราสักตั้งตรงนี้สินะ ใครสั่งใครสอนให้หายตัวจากห้องกันเล่า <laughs> อ๋อ ที่ข้าหายไปก็เพราะใครบางคนไงล่ะ กึก เจ้าหมอนี่ต่างจากใครบางคน เขาไม่ออกอาการโมโหให้ได้เห็น กึก เขาไม่ใช่คนอ่อนแอ จะต้องตั้งใจต่อสู้ให้ดีทีเดียว นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล กึก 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 เฮ้ย จริงๆเลย ไม่เห็นข้าอยู่ในสายตากันเลยสินะ พรึบ เอ๊ะ ใครนะ เอ๊ะ เจ้าหมอนี่ ชอนยูชาน แห่งพรรคมีดมาร ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้ามีสมาธิดีใช้ได้เลยนะเนี่ย สมแล้วที่เป็นหัวหน้ากลุ่มที่ผ่านการสอบระดับสองมาได้ ขอโทษทีนะ เมื่อกี้ข้ารอเขามานานมากเลยทีเดียว เจ้าเสียสละให้ข้าคุยก่อนได้หรือไม่ แค่ไม่นานเอง ฟึบ ข้าขอร้องแล้วนะ ผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อยก้มหัวให้กับศิษย์คนอื่นงั้นหรือ ข้าก็ตามหาเจ้าหมอนี่มาเป็นวันแล้ว จะให้ข้าเสียสละได้ยังไง จงหลบไปซะ อย่าให้ข้าโมโห หรอ เอาไงดีล่ะ เอ๊ะ ข้าอุตส่าห์รอเขา เพราะข้าอยากเจอเขามากเลยนะเนี่ย น้อย ไอ้หมอนี่ ชึบ กล้ามาดูถูกข้าอย่างนั้นหรือ โอ้ ท่าทางจะเก่งไม่เบาเลย ตึง แต่ว่า ฟุบ ชุบ ฟุบ ชุบ <laughs> เป็นไงบ้าง เขาทำลายกระบวนท่าที่เพิ่งเคยเห็นด้วยเคล็ดธรรมดา ความสามารถของหมอนั่นเหนือชั้นขนาดนั้นเชียวหรือ เอ๊ะ บ้าจริง นี่เราถูกเจ้าคนที่ตั้งท่าไม่ได้เรื่องปราบหรือนี่ แขนเจ้าดูเกร็งๆ เวลาที่ก้าวขา อีกทั้งร่างกายยังดูไม่สมดุลเท่าไหร่ เจ้าได้รับบาดเจ็บที่กระดูกซี่โครงมางั้นหรือ เจ้าหมอนี่ระดับมันแตกต่างจากศิษย์ทั่วไป ถึงร่างกายเราจะปกติ แต่ก็คงสู้มันไม่ได้แน่ ข้าขอเวลาไม่นาน เจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ชิ ตามใจเจ้าเลย ฟุบ โถโถ เจ้าหมอนั่นช่างใจร้อนจริงๆ ฮ่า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  หมอนี่มีอะไรจะคุยกับเรากันแน่ หรือว่าต้องการจะปราบเราก่อน แต่ไม่ว่ายังไงความสามารถของเราจริงๆ ก็สู้หมอนี่ไม่ได้ ตึกตึก ตึกตึก นาโน เปิดโหมดทูทอเรียลต่อสู้ในโลกความเป็นจริงเสริม วิชาเพลงดาบผีเสื้อระบำ แสดงโลกความเป็นจริงเสริมผ่านสายตาผู้ใช้งาน เข้าสู่โหมดคำสั่งผ่านทูทอเรียลต่อสู้ด้วยวิชาเพลงดาบผีเสื้อระบำ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ทำไมเจ้าถึงได้จ้องข้าจนแทบจะทะลุเช่นนั้นล่ะ ผวด เออ ก็จริงนะ ถ้าเป็นเจ้าก็อาจจะรู้สึกเช่นนั้นได้ แต่ข้าบอกไว้ก่อน เจ้าอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ คิดเสียว่านี่เป็นการพบหน้าครั้งแรกของพี่น้องต่างแม่แต่พ่อเดียวกัน ฟุบกึก ยินดีที่ได้พบพี่น้องของข้า เอ๊ะ ว่าไงนะ พี่น้องงั้นหรือ น้อย หมอนี่กำลังล้อเลียนข้างั้นหรือ นี่ข้าโดนเกลียดซะแล้วเหรอนี่ ก็จริงคนจากทั้งหกพรรคเคยทำอะไรกับเจ้าเอาไว้ตั้งมากมาย พอเห็นข้าเป็นเช่นนี้ เจ้าก็เลยโมโหสินะ <laughs> ฮ่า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 ในเมื่อเจ้ารู้อยู่แก่ใจ แต่เจ้าต้องการให้ข้ามีกิริยายังไงไม่ทราบ ไม่เลย ไม่ได้คิดอะไร ข้าอยากให้การพบกันครั้งแรกของเราเป็นที่จดจำ เพราะว่าข้านะชอบเจ้า ฮะ กึก พวกเรากำลังเดินทางสายเดียวกันอยู่นี่นา <laughs> เหตุผลแค่นั้นน่ะเหรอ ก็แน่อยู่แล้ว ตอนที่เจ้าตัดแขนเจ้าเด็กจากพรรคเสียงหมานข้าตกใจมากรู้ไหม ข้าเป็นผู้สนับสนุนสุดแรงใจของเจ้าเลยนะพี่น้อง เลิกพูดอะไรไร้สาระสักที เจ้ามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ บอกมา กึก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  ช่วยไม่ได้ เรื่องทำตัวสนิทสนมคงต้องใช้เวลาอีกนานเลยทีเดียว ข้าจะไม่พูดซ้ำนะ พี่น้อง เข้ามาอยู่ในพรรคมีดมารของข้าสิ <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป เข้ามาอยู่ในพรรคมีดมารของข้าสิ เอ๊ะ ตกใจเหรอ ก็จริง มันก็น่าตกใจอยู่หรอกนะ นี่เจ้าพูดจริงหรือเปล่า นี่ข้ารอที่ด้านนอกหอตำราลับอยู่ตั้งนาน เพื่อพูดเรื่องนี้กับเจ้า เจ้าคิดว่าข้าล้อเล่นงั้นหรือ ฮะ ข้าไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดกับเจ้ายังไง แต่ข้าไม่เคยเห็นเจ้าเป็นศัตรูเลย ข้าอยากให้เจ้าเข้ามาในพรรคมีดมารและมาอยู่ข้างกายข้า เจ้าหมอนี่น้อย เจ้าจะให้ข้ายอมแพ้ที่จะเข้าชิงตำแหน่งประมุขน้อยงั้นหรือ ฮ่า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 นี่เจ้าตีความได้เช่นนั้นงั้นหรือ ฮ่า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  ยังไงเรื่องนั้นมันก็เหลือบ่ากว่าแรงเจ้าอยู่ดี ที่เจ้าพูดหมายความว่าอะไร พลึบ อย่างที่เจ้าได้ยินนั่นแหละ ถ้าหากเจ้าเลือกเดินทางคนละสายกับข้า เจ้าก็จะต้องปะทะกับข้า และเจ้าก็ไม่มีโอกาสชนะข้าได้อยู่แล้ว <laughs> แต่บัดนี้ข้ากลายมาเป็นผู้สนับสนุนสุดแรงใจของเจ้า หากว่าพวกเราร่วมเดินทางไปในทิศทางเดียวกัน อนาคตของเจ้าก็จะราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรคยังไงล่ะ เจ้าว่าดีไหม น้อย ไม่คิดว่าเราเป็นศัตรูเลยสักนิดสินะ ข้าขอปฏิเสธ อึกอึกจึกอึกชะงัก พุบว่าไงนะ ข้ายื่นข้อเสนอให้เจ้าดีกว่า เจ้ารองรับข้าไม่ไหวหรอก เพราะฉะนั้นจงอย่าขวางทางของข้า ถ้าเจ้ายินดี ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า น้อย ตรวจพบพลังงานที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วที่มือขวาของอีกฝ่าย ติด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 หลบไปด้านซ้ายครึ่งก้าวและเตรียมเพลงดาบผีเสื้อระบำกระบวนท่าที่สองเขตแดนผีเสื้อผันผวนค่ะ อึก เริ่มต้นแล้วงั้นหรือ ชะงัก หืมเอ๋ <laughs> พลังงานรุนแรงที่แขนขวาอ่อนกำลังลง ฝ่ายตรงข้ามหยุดความต้องการที่จะโจมตีแล้วค่ะ เฮ้อ ตอนแรกข้าก็แอบโมโหนะ แต่พอมาคิดคิดดูก็ตลกดี อย่าขวางทางเจ้าอย่างนั้นเหรอ ฟังดูดีนี่ จริงๆ มีแค่ปากเท่านั้นที่ยังยิ้มอยู่ เฮ้ย เสียแรงเปล่าจริงๆ ถ้าเจ้ามาร่วมเดินทางเดียวกันกับข้าแล้วก็คงจะได้เห็นแน่ๆ แต่ว่า ตรวจพบพลังงานรุนแรงที่มือขวาของอีกฝ่าย เอ๊ะ ตุ้ม ตูม เอ๊ะ นั่นมัน ดาบจากกำลังภายในงั้นหรือ พลังระดับเจ้ายังไกลเกินกว่าที่จะพูดไว้ชีวิตข้า <laughs> สร้างดาบจากพลังภายในได้ แสดงว่าฝึกฝนวรยุทธ์ถึงขั้นสูงสุดแล้ว ข่าวลือที่ว่าเจ้าหมอนี่กับชอนมูยอนจากพรรคนินมานกำลังต่อกรกันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งประมุขน้อยเป็นเรื่องจริง น้อย ระดับต่างกันอย่างนั้นสินะ ถ้างั้นฟู เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ บาย กึก บ้าจริง เราคิดว่าเอาชนะชอนมูกึม ไล่ชอนวอนระยอออกจากสำนักแล้ว เราน่าจะอยู่ระดับเดียวกับพวกมัน จุดจุดจุด อย่าเพิ่งวู่วามไป ชอน ยอ อุน เป้าหมายของข้าไม่ใช่เพื่อไล่ตามเจ้าพวกนั้น แต่ข้ามาเพื่ออยู่เหนือพวกมันต่างหาก ตึกตึก ตึก อ่านการโจมตีของข้าล่วงหน้า ข้ากำลังคิดจะตัดแขนขวาของเขาในคราวเดียว แต่เขากลับหนีออกจากระยะโจมตีของข้า ก่อนที่ข้าจะเรียกดาบกำลังภายในออกมาเสียอีก <laughs> เจ้าแตกต่างจากพวกปลาซิวปลาสร้อยอย่างนั้นสินะ ห้องฝึกส่วนตัวสำนักพรรคมาร แอด ที่นี่คือห้องฝึกส่วนตัวใช่ไหมนะ ปึก ห้องมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างยาวฝั่งละ7 คืบ ห้องเล็กแค่นี้ดูท่าแล้วจะไม่เพียงพอต่อการกวาดขาท่าเท้าเพื่อฝึกฝนกระบวนท่า กำแพงหินหนาดี หนาขนาดนี้เราน่าจะสามารถฝึกฝนได้โดยไม่ถูกคนอื่นรบกวน ถึงแม้ว่าจะทำได้แค่รวบรวมพลังปราณ แต่ก็น่าจะเพียงพอสำหรับเราแล้ว นาโนแสดงภาพความเป็นจริงเสริม พึบ ติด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  แสดงภาพความเป็นจริงเสริมผ่านสายตาของผู้ใช้งาน ติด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  แสดงภาพเคลื่อนไหวสามมิติของกระบวนท่าที่สแกนจากศิลาไพลินบนหอตำราลับชั้นสองที เริ่มแสดงจากร่องรอยที่มาเป็นอันดับแรก ฟิงชุบฟิง เอ๊ะ รวดเร็วและซับซ้อนกว่ากระบวนท่าที่สลักอยู่บนศิลาชั้นที่หนึ่งเสียอีก ขนาดใช้ท่าไม้ตายสุดท้ายของเพลงดาบผีเสื้อระบำก็ยังป้องกันไม่ได้สักเคล็ดเลย จะมีสักกี่คนเชียวที่สามารถป้องกันกระบวนท่านี้ได้ สร้างภาพเคลื่อนไหวร่องรอยดาบของอีกบุคคลหนึ่งที่ถูกสลักไว้ตามลำดับ กึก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  รอบที่หนึ่ง ชวิงชวิง รอบที่สอง ชวิงชวิง รอบที่สาม ชวิงชวิง ชวิง รอบสุดท้าย รอบที่ 56 กึกกึก บ้าไปแล้ว ถ้าไม่คลั่งดาบจริงก็คงไม่สามารถฝึกฝนกระบวนท่าดาบได้ขนาดนี้แน่ หลังจากได้เห็นขั้นตอนของกระบวนท่าแต่ละรอบ ข้าพอจะรู้แล้ว ช่วงแรกก็จะเป็นกระบวนท่าที่เก้ๆกังๆ และไม่เป็นธรรมชาติ แต่พอถึงรอบที่ 56 กลับสมบูรณ์แบบอย่างน่าขนลุก นาโนแสดงกระบวนท่าที่สลักอยู่ก่อนหน้าสู้กับกระบวนท่าทั้ง 56 รอบให้ข้าดูที รับทราบค่ะ ค่าตั้งต้นคือรอยดาบที่สลักอยู่ก่อนหน้า และเข้าสู่โหมดต่อสู้ตามลำดับ ชวิง รอบที่หนึ่ง ชั่วชวิง รอบที่สาม ชวิงชวิง รอบที่ 10 ฟุบฟุบเพ่ง รอบที่ 56 ชนะ สิ้นสุดการแสดงภาพเคลื่อนไหวค่ะ ยอดกระบวนท่าที่สลักอยู่ก่อนหน้าถูกทำลายด้วยกระบวนท่าที่ต่างกันเพียงเคล็ดเดียว เอ๊ะ สมมุติว่า ถ้าเราเอาเพลงดาบผีเสื้อระบำมาสู้กับยอดกระบวนท่า เพลงดาบผีเสื้อระบำกระบวนท่าที่สอง เขตแดนผีเสื้อผันผวน จะว่าไปแล้วกระบวนท่าที่สลักทีหลังก็ไม่สามารถเอาชนะยอดกระบวนท่าได้เลยแม้แต่เคล็ดเดียวนี่นา งั้นลองสู้กันดู มันจะต้องมีหนทางที่สามารถใช้เพลงดาบผีเสื้อระบำสู้ได้สิ ชึบ ฟุบ ฟุบ กึกกึก ฟุบ ฟุบ ยะ เซลล์ประสาทวงเล็บภายในสมองของผู้ใช้งานกำลังทำงานอย่างรวดเร็ว การไหลเวียนของพลังงานส่งผลกระตุ้นทั้งเจ็ดจุดภายในร่างกาย พลังงานที่อยู่ ณ จุดตันเถียนของผู้ใช้งานมีการทำงานและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ตูดตูด โปรดติดตามตอนต่อไป